เครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยในแต่ละภาค เป็นเครื่องดนตรีที่เกิดมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยในแต่ละภูมิภาค สร้างสรรค์ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อสร้างความสนุกสนานผ่อนคลายกันในยามว่าง หรือใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมเทศกาลงานบุญประเพณีต่างๆในท้องถิ่น ซึ่งเครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยสี่ภาค มีลักษณะดังนี้ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือมีทั้งเครื่องดนตรีประเภทดีด สี ตี และเป่า ซึ่งมีลักษณะและบทบาทหน้าที่ในการบรรเลงแตกต่างกัน เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือที่ควรรู้จักมีดังนี้ 1. พิณเพี้ย พิณเพี้ยมีคันทวน มีสายทั้งแบบสองสายและสี่สาย กะโหลกพิณเพี้ยทำด้วยเปลือกน้ำเต้าตัดครึ่ง หรือกะลามะพร้าว เวลาดีดใช้กะโหลกประกบติดหน้าอก ขยับเปิดปิดให้เกิดเสียงก้องกังวาน บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงทำนองดีดคลอไปกับบทขับร้อง เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือชนิดที่สอง ชื่อว่า สะล้อ สะล้อเป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีทั้งสองสายและสามสาย คันชักจะอยู่ด้านนอกตัวสะล้อ ด้านหลังกะโหลกเจาะเป็นรูปลวดลายต่างๆ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงทำนองประกอบการแสดง ร่วมกับบทเพลงได้ทุกชนิด บรรเลงร่วมเข้ากับวงดนตรีต่างๆได้ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือชนิดที่สาม คือ กลองสะบัดชัย กลองสะบัดชัยเป็นกลองสองหน้าขนาดใหญ่ หน้ากลองหุ้มด้วยหนังขึงด้วยหมุด ตัวกลองประดับด้วยไม้แกะสลักให้ดูสวยงาม บทบาทหน้าที่ ในอดีตใช้ตีบอกสัญญาณ เช่น ตีบอกสัญญาณการโจมตีข้าศึก ปัจจุบันใช้ตีประกอบขบวนแห่ หรือแสดงในงานต่างๆ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ประเภทสุดท้ายนะคะ คือประเภทเครื่องเป่า เรียกว่า ปี่แน ปี่แนเป็นปี่ประเภทลิ้นคู่ ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง มีสองขนาด คือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ถ้าขนาดเล็กเรียกว่า แนน้อย ขนาดใหญ่เรียกว่า แนหลวง บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงร่วมกับฆ้อง กลองแอว กลองตะโลดโป๊ด ใช้บรรเลงประกอบการฟ้อน ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นเรื่องของเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางค่ะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลาง ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่รู้จักกันทั่วไป ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางมีความหลากหลาย เป็นการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมราษฎร์และวัฒนธรรมหลวง ทำให้วงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางมีการนำเครื่องดนตรีไทยมาผสมผสานในวงดนตรีด้วย ซึ่งเครื่องดนตรีไทยที่นำมาใช้บรรเลง นอกจากจะปรากฏในภาคกลางแล้ว ในภาคอื่นๆ ยังได้นำเครื่องดนตรีเหล่านี้ไปใช้บรรเลงร่วมด้วย เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางที่ควรรู้จักมีดังนี้ 1. จะเข้ จะเข้เป็นเครื่องดีด มี3สาย ตัวจะเข้มี2ตอน คือตอนหัวและตอนหาง ระหว่างตัวจะเข้มีแป้นรองรับสายเรียกว่านม มี 11 อัน เพื่อสำหรับกดนิ้ว เวลาบรรเลงใช้ไม้ดีด บทบาทหน้าที่ของจะเข้ใช้บรรเลงดำเนินทำนองในวงดนตรีไทย ประเภทต่างๆ มีเสียงสดใสไพเราะ 2. ซอด้วง ซอด้วงเป็นเครื่องสีมีเสียงสูง ก้องกังวานเวลาสี กระบอกซอทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ลักษณะคล้ายด้วงดักสัตว์ ขึงหนังด้านหนึ่งด้วยหนังสัตว์ มีหย่องและสายสองสายพาดข้าม ปลายบนผูกติดกับลูกบิดคันชักส่วนที่เป็นหางม้า อยู่ระหว่างสายทั้งสองสาย ขนาดค่อนข้างเล็ก บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงดำเนินทำนองให้กับวงดนตรีไทยประเภทต่างๆ 3. กลองยาว กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ตัวกลองทำด้วยไม้ ลักษณะกลมกลวง ขึงหน้ากลองด้วยหนัง มีรูปร่างยาว ใช้สะพายเวลาตี บทบาทหน้าที่ ใช้บรรเลงในจังหวะที่สนุกสนานครึกครื้นเร้าใจ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางชนิดสุดท้ายนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าค่ะ เรียกว่าขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยเพียงออมักทำจากไม้รวก ไม้ชิงชัง ปัจจุบันใช้วัสดุอื่น เช่น พลาสติกเจาะรูตามยาว มีระยะห่างพอควรสำหรับเอานิ้วปิดและเปิดให้เป็นเพลงเมื่อเป่านั่นเองนะคะ บทบาทหน้าที่ใช้เป่าและเป็นหลักเทียบเสียงในวงเครื่องสาย ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานของเรานั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีชนิดแรกเรียกว่า พิณ พิณบางครั้งชาวอีสานเรียกว่าซุง หรือ เต็ง ตัวพิณทำจากไม้ขนุนมีลูกบิด หย่องและสายพิณ ส่วนสายพิณทำมาจากโลหะผสม เวลาบรรเลงจะใช้วัสดุที่เป็นแผ่นบาง เช่นไม้ไผ่เหลา หรือปิ๊กกีตาร์ในการดีดนะคะ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงทำนองหรือดีดแนวประสานเสียง หรือบรรเลงประสมวงดนตรีอื่นๆประกอบการแสดง 2. ซอบั้ง ซอบั้งหรือซอกระบอก ทำจากไม้ไผ่ เป็นซอของชาวผู้ไทยหรือว่าชาวภูไทยนั่นเอง มีเสียงเบา บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีชนิดอื่น มีเสียงไพเราะอ่อนหวาน ใช้บรรเลงทำนองประกอบฟ้อนภูไทยนั่นเอง 3. โปงลาง โปงลางมีลักษณะคล้ายระนาดแต่จะแขวนในแนวดิ่ง มีเสียงลดหลั่นกันไปตามขนาดของลูก บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงทำนองร่วมกับวงดนตรีต่างๆ เพื่อสร้างความสนุกสนาน มีเสียงก้องกังวานสดใส เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแคนนั่นเองค่ะ แคนเป็นเครื่องดนตรีทำจากไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง มีขนาดต่างๆ ประกอบเข้ากันเป็นตัวแคน เป็นเครื่องเป่าที่มีลิ้นโลหะ การเป่าแคนจะใช้การเป่าลมเข้าและดูดลมออก มีเสียงสดใสสนุกสนาน บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงประกอบการขับร้องหรือบรรเลงในวงดนตรีต่างๆค่ะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคสุดท้ายนะคะ อยู่ใต้สุดของประเทศไทยเลย นั่นก็คือภาคใต้ค่ะ เรามาดูกันว่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้จะมีให้เราเรียนรู้กี่ชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งเลยคือ กลองชาตรี กลองชาตรีมีขนาดเล็กเพื่อพกพาได้สะดวกในการขนย้ายไปมาขณะเดินทางไปแสดงนะคะ มีเสียงดังตุ๊ก บางครั้งเราก็เรียกว่ากองตุ๊กนั่นเองค่ะ บทบาทหน้าที่ของกลองชาตรีใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์ชาตรี เล่นคู่กับโทนชาตรี และบรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุง และเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ชิ้นสุดท้ายนะคะ วันนี้นั่นก็คือ ปี่กาหลอนั่นเองค่ะ ปี่กาหลอเป็นปี่ที่ทำด้วยไม้ เลาปี่มีรู7รู มีรูด้านล่างหัวแม่มือ1รู ปากลำโพงปี่เป็นปากบานเพื่อขยายเสียงนะคะ บทบาทหน้าที่ก็คือใช้บรรเลงในวงดนตรีกาหลอ แสดงในงานศพ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับเครื่องดนตรีพื้นบ้านในแต่ละภาคที่นักเรียนได้เรียนรู้ไป มันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ นักเรียนอาจจะลองไปเปิดใน YouTube เพื่อฟังเสียงของเครื่องดนตรีพื้นบ้านประเภทต่างๆดูได้นะคะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูก็มามอบหมายงานเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพเครื่องดนตรีพื้นบ้าน เขียนชื่อและบทบาทหน้าที่ภาคละ1ชนิดนะคะ ทำลงในสมุด แล้วก็ถ่ายภาพเพื่อเก็บเป็นหลักฐานในระหว่างที่เรายังเจอกันไม่ได้เนาะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ